สามโครงการใหญ่ ๆ ที่ตอนนี้ได้ทำ self test รวมไปถึงทำ video interview ไปด้วย มีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่โครงการแรกค่ะ เป็นโครงการของ Heinegen เมื่อวานพี่รักเพิ่งพูดไป Heinegen นะคะเขาเปิดให้ทำ self test นะคะและ video interview เป็นของ Pulsify ทุกคน ซึ่งข้อสอบเป็น Six Assessment คล้ายๆของ Nestle นะคะและคล้ายๆของ UFLP มีอะไรบ้างมี สาม ส่วนที่เป็นคล้ายๆ Attitude Test และอีก สาม ส่วนที่วัดเกี่ยวกับคณิตศาสตร์มีอะไรบ้าง หนึ่ง Logical Logical นะคะมันเป็นการวัดเรื่องของภาพนะว่าภาพต่อไปเป็นภาพอะไรมันคืออนุกรมรูปภาพ สอง คือ verbal reasoning คือข้อสอบที่เป็น statement ให้เราจัดหรือตัดสินจากการอุปมาอุปไมยในเรื่องของว่า choice มี สาม ส่วนคือ true false แล้วก็ cannot say นี่คือส่วนที่ สอง นะคะ ส่วนที่ สาม ก็คือส่วนที่เป็น numerical test ซึ่งทุกโครงการนะ ทุกโครงการต้องมี numerical test นะคะ สาม ส่วนนี้เป็นส่วนที่วัดคะแนน ถ้าคุณทำผ่านคุณจะได้ทำ video interview ต่อ ซึ่งนะคะพี่รักบอกเลยเลยว่า video interview นะ ระวังดีๆ ถ้าคุณผ่านไม่ได้คุณจะไปต่อรอบสัมภาษณ์ไม่ได้เลย จุดตัดมันคือ video interview และถ้าใครอยากจะเตรียมความพร้อมจะเตรียมเองก็สามารถสั่งซื้อนะคะ แบบฝึก video interview แบบคอร์สเรียนออนไลน์ไปฝึกเองได้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ สอง ชั่วโมง และในเฟสสุดท้ายจะมีจับเวลานับถอยหลังให้คุณได้ลองฝึกซ้อมตอบจากหลาย ๆคำถามและคำถามส่วนใหญ่เป็นคำถามที่เขาเคยถามในโครงการอื่น ๆ มาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเข้าไปดูเข้าไปฝึกก่อนได้ สองก็คือโครงการของตัว Shell Shell ค่ะ หลายคนสมัครเข้าไป Shell ให้ทำนะคะขอข้อสอบ self test ไม่กี่ข้อ แปดเก้า ข้อ และหลังจากนั้นนะคะ ซึ่งพี่ลักมองว่ามันจะคล้ายๆ attitude test นะ แทบจะไม่ได้วัดคะแนน แต่วัดภาวะผู้นำในตัวเราว่าออกมาเป็นค่าใดค่าหนึ่ง และจะได้ทำ video interview ต่อ ซึ่งของในส่วนของ Heinegen เนี่ยเขาให้ทำสามวันหลังจากอีเมล แต่ของ Shell ให้เวลา เจ็ด วันทุกคน ในขณะที่สุดท้ายเลยเป็นของเครือเซ็นทรัลเซ็นทรัลข้อสอบเป็น เอช เอส แอล และให้ทำ video interview ไปพร้อมกัน คะแนน weighting ที่ video interview ทุกคนถ้าคุณทำ video interview ได้ดีนะ ต่อให้คะแนน test อะคุณได้ประมาณแบบครึ่งนึงเนี่ยคุณก็มีโอกาสผ่านได้ เพราะมัน weight คะแนน video interview เยอะ เหมือนกันค่ะ เอช เอส แอล ของในส่วนของตัว UMC ล่าสุดที่ผ่านมาคะแนนก็ไป weight ที่ video interview เยอะมากๆ ถ้าสอบไม่ค่อยดีแต่วิดีโอดีอ่ะอันนี้ยังผ่านนะ ที่ผ่านมาคือผ่าน เพราะฉะนั้นไปดูดีๆว่าเราจะเตรียมความพร้อมยังไงได้บ้าง ถ้านะคะจะเตรียมแบบนะคะรอบสอนสดถ้าทำสองอย่างเนาะ self ฝึก self test ด้วยพี่รัก แล้วก็ฝึกฝึก video interview ด้วยเอาตัวมาอยู่ในโอกาสกับรอบสอนสดแบบ สอง วัน two day นะคะที่เป็น two day for class สำหรับการทำ video interview จะมี self test หนึ่งวัน และอีกวันที่ หนึ่ง ก็คือวันอีกวันที่ สอง ก็คือเรื่องของตัว video interview เพราะฉะนั้นเราจะถ้าใครจะ all in นะให้เอาตัวมาอยู่โอกาสในรอบสอนสด เพราะว่าการได้ฝึกมันดีกว่ามาก และถ้าหากคุณอยากจะเรียนเอง จะเรียนแยกแค่ video interview ก็ได้ ส่วน self test อาจจะไปสั่งซื้อแบบฝึก self test หนึ่งร้อย ข้อเพื่อไปฝึกเองแบบนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นจงเอาตัวมาอยู่ในโอกาส แต่ถ้าใครบอกว่าอยากจะ all in จริงๆ อยากจะเข้าโครงการ Management trainee จริงๆ พี่ลักแนะนำให้คุณเรียนแบบ five day enrichment หรือแบบ ห้า วัน เพราะว่าแบบ ห้า วันคุณได้ฝึกในทุกมิติทั้งการสอบ การทำ video interview รวมไปถึงการสัมภาษณ์จะเอาแบบไหนแล้วแต่ความพร้อมของเรานะคะ แล้วแต่ความตั้งใจวิวของเราว่าเราอยากได้แบบไหนกันแน่ และอย่างน้อยที่สุดสิ่งที่คุณต้องซื้อไว้ติดตัวคือเซตหนังสือ ไม่ว่าจะเป็น Youngblood มันคือการมันคือเซตหนังสือเพื่อให้คุณเพิ่มวิวในตัวเองให้มากขึ้นน่ะ ใครที่มีของอยู่แล้วอ่ะถ้าใช้เซตหนังสือคุณไปเข้าเครือ ซี พี ได้เลยนะ แต่ใครที่บอกว่าไม่มั่นใจเลยอ่ะแม้กระทั่งเครือ ซี พี คุณก็ต้องมาเข้ารอบสอนสด เพราะว่าเข้ารอบสอนสดพี่รักส่วนใหญ่นะ พี่รักมองเห็นว่าน้องๆมีความมั่นใจมากขึ้นหลังจากเรียน แล้วมันทำให้เวลาไปเข้า assessment เขาก็เลยผ่านเป็นเรื่องง่าย ล่าสุดก็ไปแล้วก็ผ่านเช่นเดียวกันไม่ได้ผิดหวังเลยทุกคน เพราะฉะนั้นถามว่าการันตีไหมไม่มีใครการันตีเราได้ความสามารถของเราทุกคน ต่อให้วันนี้เราเรียนภาษาอังกฤษมาสิบกว่าปีก็ยังไม่มีใครมาการันตีอาจารย์คนไหนการันตีเราได้เลยว่าเราจะเก่งถูกปะเหมือนกันต่อให้พี่ลักษณ์สอนทุกคนเป็นเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเอาไปนำใช้ได้เหมือนกัน แต่ที่ผ่านมา five day enrichment นะ เข้า เอ็ม ที ได้อยู่แล้วแน่ๆอย่างน้อยหนึ่งโครงการคือเครือ ซี พี ยังไม่เคยมีใครพลาดนะ ยกเว้นว่าเขาไม่เอาโอเคไหมเพราะฉะนั้นโอกาสเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมและนะคะถ้าจะงับโอกาสวันนี้นะคะ ก็สามารถสมัครเข้าไปได้ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราหรือกดเลือกคอร์สได้เลย วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเปลี่ยนแปลง แปด ชั่วโมงต่อวันแล้วรับรายได้ใหม่ไปกับ Management trainee การที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมันต้องเริ่มจากความตั้งใจที่มุ่งมั่นก่อนทุกคน ถ้าปักธงได้ชัดคุณจะหาทางไปถึงมันได้ และพี่รักบอกเลยว่าจริงๆ เอ็ม ที เข้าไม่ยากคุณแค่ต้องรู้เทคนิคหนึ่งก็คือเรื่องของตัว leadership อะไรคือสิ่งที่เขามองมันไม่ใช่ว่าตีความง่ายๆแล้วคิดไปเอง ต่อให้อ่านหนังสือนะ พี่รักบอกเลยว่ามันก็เก็บไปได้ไม่หมด คอร์สสอนสดต่างกันจริงๆ และดีกว่ามาก ล่าสุดเมื่อวานน้องเพิ่งจบ private class แบบ five day enrichment ไปเขาขอบคุณพี่รักมากบอก มันต่างกันมากเลยพี่รัก เขาเห็นตัวเองว่าเก่งขึ้นเก่งขึ้น และเขาได้เตรียมความพร้อมแล้วเขาบอกขอบคุณมากๆ เพราะฉะนั้นเอาตัวมาอยู่โอกาสซะเพราะฉะนั้นคุณจะรู้เองว่าศักยภาพของคุณมันมีอยู่แค่ไหนพอคอร์สเรียนเป็นคอร์สดึงศักยภาพในตัวคุณออกมา ถ้าใครสนใจปรึกษาเข้ามาได้ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ